สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับเต้ยเช่นเคยนะครับกับรายการ I Do Hair นะครับแล้วก็อยู่กับมอลลี่อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเรามีอะไรที่แปลกใหม่ไปกว่าเดิมนะครับเต้ยยังไม่เคยทำเลยนะครับในช่องนี้เลยนะครับก็คือการทำผมปิดผมขาวนะครับหลายๆคนนะครับถามกันมาเยอะมากว่าปิดผมขาวยังไงนะครับแต่ก็ยังให้ดูเป็นแฟชั่นอยู่ไม่ใช่เป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มแบบที่หลายๆคนทำกันบ่อยๆบางทีนะครับที่เราใช้สีแฟชั่นนะครับมันอาจจะไม่ติดผมขาวนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราอยู่กับมอลลี่นะครับซึ่งมอลลี่เนี่ยเขาจะมีโทนสีแฟชั่นและติดผมขาวนะครับวิธีสังเกตง่ายๆเลยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเต้ยขึ้นหน้ากล่องให้ดูชัดๆอีกทีนะครับถ้าสมมติเราอยากได้สีแฟชั่นที่มันปิดผมขาวนะครับให้ดูที่กล่องนะครับเขาจะเขียนว่าปิดผมขาว 100% นะครับแต่การทำสีแฟชั่นนะครับให้ปิดผมขาวเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าในกรณีบางคนที่มีผมขาวที่ค่อนข้างดื้อนะครับแล้วก็ติดยากเนี่ยอาจจะทำให้ไม่ติดได้ 100% นะครับฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะครับโดยวันนี้นะครับเต้ยจะใช้สี 2 สูตรด้วยกันนะครับก็คือ ML533 นะครับแล้วก็ ML518 นะครับใช้ 2 ตัวนี้นะครับร่วมกันนะครับเพราะว่าเต้ยอยากได้ความหม่นของตัว 518 นิดนึงนะครับแล้วก็อยากได้ความทองของ 533 ด้วยนะครับแต่ทีนี้ เต้ยจะเพิ่มตัวแม่สีเทานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยมันไม่ดูแดงจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้ามันดูแดงจนเกินไปเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ชอบเนาะฉะนั้นเต้ยจะใส่แม่สีเทาไปด้วยนะครับเพื่อคุมไม่ให้มันแดงจนเกินไป โอเคสัดส่วนนะครับก็คือว่าเต้ยใช้อันนี้นะครับอย่างละกล่องเลยนะครับแล้วก็ ใส่อันนี้ไปนะครับประมาณ 10 กรัมนะครับหรือประมาณแบบ 1 หน้าแปรงนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเข้มข้นเลยแล้วก็เราจะใช้ไฮโดรเจนนะครับ 6% หรือ 9% ก็ได้นะครับโอเคครับเต้ยไปผสมสีมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มใส่กันเลยนะครับเวลาเราใส่ผมขาวนะครับก็ให้เริ่มจากข้างบนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่เราเห็นเนาะฉะนั้นเราต้องการให้เขาเนี่ยติดก่อน เราก็จะใส่ ข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวเต้ยจะแบ่ง ด้วยการป้ายผมแบบนี้เลยนะครับป้ายชิดโคนไปได้เลยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลย ข้างหน้าด้วยนะครับใส่ข้างหน้าไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยจะติดยากนะครับ โอเคครับ เราใส่สีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเวลาไว้นะครับ ประมาณ 45 นาทีนะครับ ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าการที่มีผมขาวค่อนข้างเยอะเนี่ย เราจะต้องทิ้งนานนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเต้ยจะล้างแล้วก็มาเซตให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ เสร็จไปแล้วนะครับ กับการเปลี่ยนลุคนะครับนางแบบนะครับ จากคนที่มีผมขาวนะครับ เกือบ 100% นะครับ เปลี่ยนมาให้เป็นสาวนะครับ ผมสีน้ำตาลนะครับ ที่ดูธรรมชาตินะครับ ไม่หลอกนะครับ และที่สำคัญนะครับ สีนี้นะครับ เหมาะกับใครหลายๆคนนะครับ ที่ยังคงต้องการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ได้อยากดูแบบโดดเด่นจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้อยากดูโทรมจนเกินไป สีนี้นะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตรงกลางนะครับ กับสีน้ำตาลเข้มนะครับ หรือว่าสีแฟชั่นนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราใส่สีน้ำตาลเข้มมากๆนะครับ มันยิ่งทำให้ผมเราเนี่ยดูมืดนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยดูไม่สดใสนะครับ การมีสีสันขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูสดชื่นแล้วก็สดใสได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าใครนะครับอยากดูไอเดียนะครับทำสีนะครับปิดผมขาวหรือว่าทำสียังไงให้ผมขาวเนี่ยดูแฟชั่นอยู่นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเต้ยจะพยายามเอานางแบบที่มีผมขาวมามากขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้กันได้เนาะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย